อันดับแรกนะครับ ก็ หลังจากที่เราดาวน์โหลดแอปนะครับ ที่ชื่อว่าทิมาแคมนะครับ ลงมานะฮะ ถ้าเป็นมือถือ iOS นะครับ ก็ให้เข้ามาที่ตั้งค่าก่อนนะครับ ถ้าเป็น Android ไม่ต้องนะครับ ตั้งค่านะครับ ทั่วไปนะครับ แล้วก็ไปที่ภาษาและภูมิภาคนะครับ แล้วก็มาที่ปฏิทินนะครับ ให้เลือกจากพุทธศักราชนะครับ ให้เป็นคริสตศักราช หลังจากที่เราเลือกเสร็จแล้วนะครับ ก็กด back กลับมา ไปทำการติดเลือกนะครับ ในส่วนของ Wi-Fi นะครับ นี่นะครับ Wi-Fi ก็จะชื่อ Car DVR นะครับ ก็รหัสผ่านจะเป็น 1 ถึง 8 นะครับ เมื่อ Connect กันเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ แล้วก็อันดับที่ 2 นะครับ ก็มาที่แอปกล้องนะครับ อันนี้ผมเข้าไปก่อนหน้าแล้ว เดี๋ยวผมเคลียร์ออกก่อนนะครับ กดเข้าไปนะครับ ก็จะขึ้นหน้านี้นะครับ แล้วกด Connect นะครับกดมันจะมีโฆษณาฟรีคั่นมานะครับ แล้วก็กดออกนะครับ แล้วก็เลือก Connect Device นะครับ พอเรา Connect Device เข้ามาเสร็จนะครับ เราก็เข้ามาที่ Stop Record นะครับ แล้วเราก็ไปที่ Setting นะครับ ในกรณีที่เป็นกล้องเปิดใช้งานใหม่เลยนะครับ ก็นี่นะครับ ความละเอียดนะครับ Full HD นะครับ 30 frame rate นะครับเนี่ยครับเลือกไว้ที่ 30 แล้วก็ในส่วนของ Record Time นะครับ เราก็เลือกไว้ที่ 1 นาทีนะครับ ต่อ 1ช็อตนะครับ เพื่อให้ง่ายต่อการดาวน์โหลดนะครับ แล้วก็ที่จะมีอีก 1 ตัวนะครับก็ที่ตัวนี้นะครับ Parking Mode นะครับ ก็เลือกเป็นกลางไว้นะครับ Medium นะครับ กลางๆ ก็คือเวลาเราดับรถนะครับ มันก็จะบันทึกให้นะครับ เมื่อเวลาเกิดการสั่นไหวหน้าเลนส์กล้องนะครับ หลังจากที่เราทำการตั้งค่าเสร็จแล้วนะครับกดออกไปนะครับ แล้วก็กดออกจากแอปกล้องได้เลยนะครับ